สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับได้เวลานะครับสี่ห้าโมงแลงแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งนี่ครับการเตรียมงานนะครับ อ่าเตรียมนะครับ ที่จะ ตั้งศาลนี่ครับพี่น้องเฮ็ดพิธีนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องครับ นะครับเราจะพาไปเบิ่งนะครับ ความเรียบร้อยภายในบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ วันนี้ก็อากาศเย็นแรงพี่น้องค่ำเข้าก็เริ่มเย็นมาแล้วนะครับ อืม ค่ำเข้าก็เริ่มเย็นมาแล้วนะครับ มื้อนี้ไผมาแหน่พี่น้องนี่ครับ อืมรถหลายเป็นพิเศษเลยนะครับ อืม นี่ครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับตั้งอืม นะครับ อันนี้ก็ตั้งเรียบร้อยครับ มีช้างม้า นี่ครับ ไก่ครับพี่น้อง ไก่ นี่ครับ อันนี้เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว อืม นะครับบ่เห็นรอยต่อรอยเชื่อมแล้วนะครับมื้อเช้า พี่น้องเห็นอยู่ครับนี่ นี่ครับสีเข้ากันกับกำแพงเลยนี่ครับสีเดียวกันโทนเดียวกันนะครับ นี่แหละครับปกปักรักษานี่ครับพี่น้อง อืม มีไว้ครับ นี่ครับ เบิ่งพี่น้องโอ้สวยงามครับ นี่มาเบิ่งด้านหลังครับ อันนี้สิเคลือบ นะครับกาบเพชรโดยพี่น้องนะครับ นี่ครับการเตรียมงานพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเครื่องต่างๆครับพี่น้องนะครับ เครื่องใช้สานนะครับ อืม อืม เดี๋ยวจะพาเบิ่งพ่อบ้านพี่น้อง รดต้นไม้ดีขนาดเลยนะครับ พอละมันสิหนาว ต้นไม้สิหนาวเดะนี่
หนาวดอก
<laughs> นี่พี่น้อง
อาบแดดเบิดมื้อ
พ่อบ้านเรานี่เฮ็ดเวียกดีขนาดเลยนะครับ
ต้นไม้
อิหยังเกาะช่องหยังเกาะ
ลุงป้าอีหลาน้อย
อ๋อ ลุงป้าอีหล่าน้อยครับพี่น้อง
ดาวเครื่องใหม่เหรอ
บ่ โอ้ นี่ไปออกโทรศัพท์เครื่องใหม่มาเพื่อที่จะมาถ่าย YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งเดะนี่ เพราะว่าเครื่องเก่ามันกล้องมันสั่นครับบ่มีกันสั่นนี่ครับ อืม ธรรมดาที่ไหนครับพ่อบ้านเรา นี่ครับ
แล้วของเจ้าของนั่นแหละ
อืม นะ
ของเจ้าของนั่นดี
เออ <laughs> เออ ลงนี่ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศการเตรียมงานนี่ครับ สะอาด โอ้ พี่น้องสะอาดแรงนะครับ สะอาดตาเลยมื้อนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ มาเบิ่งหลังบ้าน แอบมาเบิ่งพี่น้องนี่ครับ นี่เบิ่งติครับ โอ้ หลังบ้านนะครับ สะอาดตาล่ะพี่น้องนี่ครับ อืม การเตรียมงานอีกมื้อหนึ่ง อืม ถือว่าก็เตรียมไปตั้งแต่มื้อนี้ล่ะนะครับ อืม เบิ่งข้างหลัง โอ้ สะอาดสะอาดครับ ห้องน้ำห้องท่าก็พร้อมแล้ว อยู่ เพิ่นอยู่ข้างหน้าครับป้า ไสล่ะ นี่ครับ นี่มาเบิ่งหลังบ้าน หลังบ้านก็สะอาดตาคือกันพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ สิมีถ้วยโฟมนะครับไว้ให้พี่น้องนะครับ บ่ต้องล้างถ้วยล้างจานยากนะครับ ข้างล่างก็สิเมี้ยนออกใหม่นี่ครับ หดจนหญ้าเกิดพู้นเด้อ
โอ้ย
ยินบ่ล่ะ
ปรับขึ้นมองอีกอยู่
เออ มันยังสูงอยู่เนาะ
สูงเดี๋ยวปรับอีกแยกกันขึ้นก่อน
เดี๋ยวพ่อบ้านสิปรับใหม่พี่น้อง อืม บ่ยากบ่ยาก เลาว่าสิจัดการให้หมดล่ะครับนี่
ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม ค่อยปรับค่อยเฮ็ดไปเนาะ
ปรับแล้วแล้วเอาจากสวนแล้วปลูกผัก
อืม ปลูกผักบ่ เขาสิปลูกผักพี่น้อง อืม นี่ครับ บรรยากาศหลังบ้านครับนะครับ พี่น้องสิได้มีหม้องอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นสิกางเต็นท์ข้างหลังนำนะครับ บ่แน่เพิ่นก็สิบ่ต้องม้างอันนั้นครับ กางใส่กันโลดนี่ครับ อันนี้สิเป็นต้นกระโดนนะครับ ต้นกระโดนพี่น้อง บ้านเราเอิ้นต้นกระโดน อืม เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ นะครับ เบิ่งข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ในส่วนต่างๆก็เรียบร้อยดีแล้วนะครับ ขึ้นบ้านใหม่อาจสินะครับ เตรียมการเตรียมงานหลายกว่านี้ พี่น้องก็ท่าติดตามรับชมครับ ในช่อง นาย ชาแนล ครับ ในทุกช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ